สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยมาทำกล้วยหอมเชื่อมนะคะ ก็จะมี กล้วยหอมนะคะสามลูกนะคะ เดี๋ยวหั่นเป็นคำนะคะ แล้วกะทินะคะ หัวกะทินะคะร้อยมิลลิกรัมค่ะ มะพร้าวเอ่อมะเอ่อน้ำตาลปี๊บนะคะสองร้อยมิลลิกรัมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา มะนาวครึ่งลูกนะคะ วิธีทำนะคะ กล้วยเชื่อมนะคะ กล้วยหอมเชื่อมนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะใส่น้ำนะคะลงไปเลยค่ะห้าร้อยมิลลิกรัมใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปเลยค่ะ น้ำพร้อมน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หั่นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมสุกๆอ่า เรา ทาเอ่อทาเอ่อทำทานไม่ทันก็เชื่อมเอาไว้ทานนะคะ ใส่น้ำแข็งก็ใส่กะทิค่ะ ตอนอากาศร้อนๆนะคะ ปอกกล้วยเลยค่ะ ปอกกล้วยนะคะ แล้วก็เอาน้ำห้าร้อยมิลลิกรัมใส่ไปค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ ลงไปในน้ำนะคะ ที่จะแช่กล้วยนะคะ กล้วยหอมนะคะ ทำให้กล้วยหอมไม่เละค่ะ ใส่เลยไปใส่เลยไปลงไปเลยค่ะ แล้วก็หั่นกล้วยเป็นคำๆนะคะ ถ้าเรามีกล้วยหอมเหลือเยอะนะคะทำทำทานไม่ทัน เราก็ทำเป็น กล้วยหอมเชื่อมเอาไว้ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอาไว้ทานกับน้ำแข็งก็ได้ค่ะ อากาศอย่างนี้นะคะ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ เชื่อมเลยค่ะ หั่นเป็นคำๆนะคะ หั่นเป็นคำๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็แช่ไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หั่นเป็นคำๆแล้วก็แช่ไว้สิบนาทีนะคะ ทิ้งไว้สิบนาทีค่ะ พอครบสิบนาทีแล้วนะคะ ครบสิบนาทีก็เอาใส่ไปเลยค่ะ ให้น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายเข้ากันก่อนนะคะ คนไปประมาณสิบนาทีค่ะ ให้ละลายน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอากล้วยหอมที่แช่น้ำมะนาวนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวเอ่อเชื่อมไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะได้ค่ะ ก็ตักใส่ได้เลยนะคะ แช่ไว้สิบนาทีนะคะกับน้ำมะนาว จะทำให้ไม่เละค่ะ เชื่อมประมาณครึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เคี่ยวค่ะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ครัวไทยก็ทำเอาไว้เลยค่ะ ย่อนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ หลังจากครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วเราเชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเชื่อมไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ครัวไทยทำไว้ก่อนค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ กล้วยหอมเชื่อมนะคะ เชื่อมประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ครัวไทยทำเอาไว้ค่ะ เพื่อย่อนะคะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะหมดค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เคี่ยวแล้วก็เสร็จแล้วก็เคี่ยวประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ อย่างละช้อน อย่างละช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำกะทินะคะ หัวกะทินะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วน่าทานมากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ กล้วยหอมเชื่อมนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยหอมเชื่อมนะคะ กล้วยหอมเชื่อม เอ่อ ที่เหลือนะคะ ที่สุกงอมแล้วเอาไว้ ใส่ตู้เย็นทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำ กล้วยหอมเชื่อมนะคะ สูตรโบราณนะคะ เอาไว้ถนอมอาหาร เอาไว้ทาน เอาไว้ เอาไว้ทานได้ตลอดนะคะ ใส่ตู้เย็นนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ